สวัสดีครับ สวัสดีคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้ก็ บางหานี่ฝนตกครับกำลังสิออกมาตัดหญ้าก็ ตอนนี้หยุดแล้ว มื้อนี้ครับก็สิมา เอาขี้ควายนะครับอยู่คอกครับ เอามาใส่แปลงหญ้านี่แหละครับ ใส่แปลงหญ้าที่ผมเพิ่งตัดไปนะครับนี่เพิ่งตัดไปแล้วก็ ตัดไปเมื่อวานครับแล้วที่นี่ก็ต้องเอา เอาอ่าขี้ควายนั่นแหละครับมาใส่ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนขี้ให้เป็นหญ้านะครับเนาะ <laughs> เปลี่ยนขี้เป็นหญ้าแล้วก็เปลี่ยนหญ้าเป็นขี้ เปลี่ยนหญ้าเป็นเนื้อวนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับอ่าก็ถือว่าเป็นการเกื้อกูลกันเนาะ เลี้ยงควายก็ อ่าหญ้าก็เฮ็ดให้ ได้เนื้อแล้วก็ได้ขี้เราก็เอาขี้นี่แหละครับมา ใส่หญ้านะครับให้หญ้ามัน เจริญเติบโตดีๆนะครับให้มันงามแล้วก็ได้ตัดเอาไปให้ควายกินวนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า อ่าถ้าสิใช้ปุ๋ยเคมีพึ่งปุ๋ยเคมีมันก็บ่ไหวครับคือ มันก็คืออย่างหนึ่งเลยคือเป็นการเพิ่มต้นทุนเนาะเพิ่มต้นทุนแล้วก็ปุ๋ยมันก็ มีราคาแพงถึงว่ามันสิราคาลงมามันก็ยังถือว่าแพงอยู่ครับสำหรับผม คนที่ต้นทุนต่ำก็ต้องเฮ็ดวิธีหาวิธีลดต้นทุนประมาณนี้แหละครับ ก็เอาขี้ควายอยู่ในคอกนี่ล่ะมาใส่ ครับมันก็ถือว่างามดีอยู่ครับ หม้องนี้ผมก็เอามาใส่อยู่เรื่อยๆครับ นี่ครับแปลงหญ้าของผม ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับปลูกไว้ปีนี้ก็ยังบ่ทันหนาปานใดครับสำหรับเป็นหญ้าแพงโกลานะครับหญ้าแพงโกลาแล้วก็หญ้านายบ่ค่อยหนาปานใดดอกครับ มีหญ้าธรรมชาติปนแหน่ ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดขายบ่ได้เน้นขายปานใดครับ เน้นเอาให้งัวให้ควายกินนี่แหละนะครับ นี่ครับ ก็ปีนี้ก็อ่าขยายไป ได้ส่วนหนึ่งขยายไว้นะครับเพื่อรองรับ ควาย อยู่คอกผมนะครับมันก็สิใหญ่ไปเรื่อย นี่ครับ หญ้าบ่ทันหนาปานใดแต่ก็มันมีหญ้าอื่นปนหญ้าหวายหญ้าหยังจั่งซี้ ก็ตัดไปให้ควายกินควายก็กินดีคือกันครับ กินคือเก่าบ่ได้มีปัญหาหยัง นะครับแต่ว่าถ้าขายมันก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเพราะว่ามันมีหญ้าอื่นปนนำ เอา ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ อ่ะนี่ครับประมาณนี้ วิธีการ ก็คือเอาขี้ควายมาใส่มันก็สิยาวเร็วแล้วก็งามนะครับเพราะหญ้ามันงามครับหญ้ามันงามสารอาหารอยู่ในหญ้าครับมันก็สิสูงขึ้นไปนำนะครับถ้ากรณีที่อ่าดินเรามันบ่ดีนะครับเนาะดินบ่ดีแล้วก็ หญ้ามันก็บ่งามมันก็เราตัดไปมันก็งัวควายมันก็กินอยู่คือเก่าล่ะครับแต่ว่า ปริมาณพวกอ่าพวกโปรตีนที่มัน สารอาหารที่เอาไปใช้ประโยชน์มันก็สิบ่หลายนะครับมันก็สิบ่ได้เต็มที่ประมาณนั้นครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็บำรุงดินนำแหน่ นะครับบำรุงบำรุงดินแล้วก็ เพราะว่ามันสิได้อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้ามันสิได้ อายุหลายปีเนาะครับเนาะปลูกเทื่อเดียวมันก็สิได้อยู่ได้โดนเพราะว่ามีปุ๋ย มีน้ำมีการบำรุงที่ดีนะครับมันก็สิได้ เราก็สิได้ตัดไปเรื่อยๆแหล้วครับนี่ครับพวกนี้ที่ตัดไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้งครับถ้าจำบ่ผิด ทยอยตัดไป นี่ครับ มันก็เริ่มงามแล้วครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยหน่อยนึง อ่านี่ครับ ก็เริ่มเขียวขึ้นมาคือเก่าแล้วครับ ตัดแล้วก็เอาดินเอาขี้ฝุ่นขี้งัวมาใส่เนี่ยแหละครับนี่ เริ่มเห็นเอาขี้พ่อเอาขี้งัวมาใส่พวกไส้เดือนนะครับนี่ ควายไส้เดือน มันก็สิเริ่มมาอยู่ครับ พวก มันก็สิซอยพรวนดินพรวนหยังมันก็พอไส้เดือนมาอยู่มันกินขี้ควายแหละครับไส้เดือนน่ะ มากินขี้ควายแล้วมันก็ย่อยออกมาเป็นปุ๋ยให้หญ้าได้ใช้ประโยชน์ได้คือเก่าครับวนเวียนเป็นวัฏจักรที่เฮาเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีมันก็สิข้อดีของมันก็สิจั่งซี้แหละครับเพราะอนาคตดินก็สิดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี นี่ครับประมาณนี้ครับเป็นแนวทางให้ พี่น้องว่าการใช้ประโยชน์อ่าแปลงหญ้าการจัดการแปลงหญ้านะครับที่สามารถที่จะ ตัดให้งัวให้ควายกินได้ตลอดนะครับก็ต้องมีการจัดการนะครับ ให้เพียงพอ จัดการที่ดีมันก็สิได้ตัดอย่างสม่ำเสมอเลยล่ะครับประมาณนี้เนาะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขออนุญาตนะครับเนาะตัดหญ้าไปให้ควายก่อนจักรถ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ